สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาลองเติมน้ำมันนะครับผมนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับผมมาลองเติมดูว่า น้ำมัน เราเติมจะกี่บาทนะครับผมซึ่งตอนนี้น้ำมันรถผม เหลือขีดเดียวจะกระพริบแล้วนะครับผมเหลือขีดเดียวแล้วเรามาลองเติมกันเต็มข้อดูนะฮะว่า จะราคาเท่าไหร่นะครับผมณตอนนี้ที่น้ำมันขึ้นขนาดนี้นะป่ะลองดูกัน เต็ม เรามาลองเติม เก้าสิบห้า สุพรีมเต็มถังของปั๊มเอสโซแล้วกันนะครับว่าจะ ราคาเท่าไหร่นะฮะ ค่าของน้ำมันนะวันนั้นก็ตามที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับผมก็ ประมาณนั้นนะครับราคาก็ประมาณนี้โอ้ยุคนี้แบบ ใครที่ใฝ่ฝันเว้ยเอออันนี้บอกเลยเว้ยใครที่ใฝ่ฝันเว้ยว่าโอ้ยอยากเป็นคนรวยอยากกินของแพงอยากใช้ของแพงยุคนี้เขาจัดให้พวกมึงเรียบร้อยแล้วอะทุกคนนะ ยุคลุงคนนี้เขาจัดให้คุณเลยครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันแพงหมูแพงไก่แพงผักแพงเขาจัดให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ ได้ใช้ของแพงกันสมใจอยากอย่างที่พวกคุณต้องการแล้วนะฮะโอ้ย เหนื่อยใจว่ะกับค่าน้ำมันนะโอเคจะไปไหนมาไหนก็คิดกันให้ดีแล้วกันนะกับการใช้รถทุกวันนี้นะเป็นไปได้ก็ใช้มอไซค์เถอะอย่าใช้รถเก๋งเลยในยุคยุคนี้นะอันตรายมากเลยกับค่าน้ำมันนะครับมันแพงนะฮะมาก็ให้ดูกันนะครับว่าณยุคนี้และตอนนี้นะครับว่า ซี บี ห้าร้อย เอฟ ปีสิบแปดของเราเนี่ย เติมน้ำมันแล้วราคาจะเท่าไหร่ใน เก้าสิบห้า นะครับก็ประมาณนี้อ่ะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยหากใครชื่นชอบก็กดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมรับดูกันไปแล้วสวัสดีครับ